ดร.apakornนะคะในฐานะที่เป็นเจ้าของ ที Health Lab นะคะที่กาฬสินธุ์นะคะและวันนี้นะคะเดือนนี้เป็นเดือนของเดือนกันยายนนะคะเป็นเดือนของวันโรคหัวใจนะคะแห่งโลกนะคะแล้วก็ทั้งเดือนนี้เราก็จัดนะคะเตรียมโปรโมชั่นนะคะสำหรับการโปรแกรมดีๆโปรแกรมพิเศษสำหรับคนที่อยากเข้ามาตรวจสุขภาพหัวใจนะคะว่ามีภาวะความเสี่ยงของโรคหัวใจหรือไม่นะคะโปรแกรมที่เราใช้อยู่นะคะมีอยู่นะคะว่ามีตรวจอะไรบ้างเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรม Cardiovascular โปรแกรมค่ะโปรแกรมดูความภาวะเสี่ยงของโรคหัวใจจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันนี้นะคะว่า โรคที่มากับการ เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์นะคะการดำเนินชีวิตนะคะความเป็นอยู่การกินนะคะการนอนนะคะการออกกำลังกายนะคะการที่มีสภาวะเครียดนะคะ stress นั้นมันมีผลเขาเรียกว่าเป็นโรคกลุ่มที่ทำให้สามารถก่อให้เกิด โรค NCD ก็คือ non communicable นะคะ of disease นะคะแล้วโรคเหล่านี้เป็นโรคที่ไม่ได้เกิดจากการที่เราเกิดจากภาวะความบกพร่องของยีนหรือการติดเชื้อโรคเกิดจากการที่เรา ไลฟ์สไตล์นะคะการกินนะคะ การกินการอยู่ไลฟ์สไตล์การดำเนินชีวิตของเราว่าเรากินอาหารที่เค็มจัดก็มีโอกาสเป็นโรคไตหวานจัดมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานแล้วก็กินไขมันเยอะแล้วก็มีโอกาสเป็นโรค ไขมันพอกตับอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โรคเหล่านี้นะคะเรามันจะไม่แสดงอาการมันจะต้องใช้เวลาหรือโรคเราเรียกว่าโรคภัยเงียบด้วยซึ่งมันจะไม่แสดงอาการเวลาเราไปพบหมอคุณหมอท่านก็จะตรวจณวันนี้ BMI ดัชนีมวลกายเราก็มีตรวจฟรีให้นะคะถ้าสมมติว่าท่านเข้าไปที่AP Health Lab ถ้าอยู่ใกล้ในเขตกาฬสินธุ์หรือว่า BMI มันเป็นดัชนีมวลกายดูจากน้ำส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักนะคะในการที่จะมีแนวโน้มว่าคุณควรจะต้องลดน้ำหนักเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเรากินอาหารคือโรค NCD นี้มันเริ่มจากที่การกินคือเป็นโรคที่ว่ากินคนที่ชอบกินหวานมากๆนะมีโอกาสมากเลยเพราะว่าพอกินเข้าไปเยอะเนี่ยน้ำตาลมันก็เหมือนว่ามันย่อยมันสลายออกมามันไม่หมดมันก็จะไปสะสมใช่ไหมคะพอเป็นเบาหวานจิตเราก็มีโอกาสเพราะว่าเราไม่กินมันเราไม่ได้ควบคุมเราก็มีโอกาสที่จะมีไขมันนะคะเยอะในเส้นเลือดนะคะก็เกิดลักษณะที่เราตรวจเช็คคือความดันสูงเนี่ยเราก็ต้องตรวจแล้วว่าตรวจเลือดไขมันสูงไหมตรวจไขมันก็จะมีกลุ่มที่ตรวจเราเรียกไว้ว่า lipid profile ก็คือตรวจคอเลสเตอรอลนะคะไตรกลีเซอไรด์ LDL แล้วก็ HDL นะคะ ตัว LDL ก็คือไขมันไม่ดีนะคะ ดูว่าไขมันดี ก็คือ HDL นะคะ ทั้ง 4 ตัวนี้บอกเลยว่าเรามีโอกาสว่าถ้ามันสูงแล้วเราต้องควบคุมนะ คุณอย่ากินมันนะ คุณต้องออกกำลังกายเพื่อจะทำให้ไขมันมันถูก burn นะคะ ในการที่ใช้พลังงานความร้อนใช่ไหมเวลาเราเหนื่อยๆเราออกกำลังกายมันก็เหมือนการที่เราไปขับนะคะขับเหงื่อออกไขมันออกมาทางเหงื่อเป็นการ burn ถ้าเราไม่ทำออกกำลังกาย ถ้าเราไม่ควบคุมการกิน แล้วตัวนี้มันจะไปเขาเรียกว่ามันจะไปสะสมอยู่ในตามเส้นเลือด และมีโอกาสที่จะทำให้เส้นเลือดเราตีบตัน เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอมีภาวะที่เป็นเขาเรียกสมองขาดเลือดใช่ไหมคะ หรือบางทีเราเห็นไหมคะว่าคนออกกำลังกายทำไมเหมือนว่า lost weight แต่ทำไมออกกำลังกายไปมีอาการช็อก แล้วทำไมเลือดมันไปเลี้ยงไม่ทัน เราจะบอกเลยว่าทุกครั้งทุกการ คือพวกเหล่านี้ถ้าออกกำลังกายที่ถูกวิธีด้วยนะคะ แล้วก็ออกก็ให้สม่ำเสมออย่างน้อย 3 วันคุณหมอบอก แล้วก็การพักผ่อนที่เพียงพอ stress ความเครียดก็มีภาวะทำให้ความผิดปกติของเซลล์มีโอกาสที่จะเป็นโรคได้นะเรามีตรวจไตด้วย EG BUN creatinine แล้วก็ GFR นะคะ แล้วก็ตรวจ ดูกล้ามเนื้อของหัวใจ CPK HCRP ดูการอักเสบของหลอดเลือด แล้วก็ NT Pro P1 P นะคะ ก็คือตรวจความเสี่ยงของภาวะหัวใจล้มเหลวซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมากสำหรับการตรวจนะคะสำหรับทุกท่านในช่วงเวลาเรามีโปรโมชั่นนะคะว่าลดส่วนลดนะคะ ให้ไปตรวจที่ AP Health Lab ถ้าท่านอยู่ใกล้ AP Health Lab นะในเขตกาฬสินธุ์สารคาม แล้วก็ร้อยเอ็ดนะคะมุกดาหารรอบๆใกล้เคียง